สวัสดีครับสมองไม่หยุดโต ทำไมบางคนหาเงินง่าย แต่บางคนทำงานทั้งชีวิตก็ไม่พอใช้ ไม่ใช่เพราะเขาโชคดีกว่า แต่เพราะเขาทำ5สิ่งที่คนทั่วไปมองข้าม วันนี้ผมจะบอกให้คุณรู้ว่า ถ้าคุณทำตามนี้เงินจะเริ่มวิ่งเข้าหาคุณเอง ฟังให้จบ เพราะนี่อาจเป็นจุดเปลี่ยนการเงินของคุณตลอดไป 1. ฝึกคิดแบบคนรวย ไม่ใช่เพราะอยากทำตัวหรู หรือหลอกตัวเองว่ามีเงินมาก แต่เพราะวิธีคิดคือจุดเริ่มต้นของทุกการกระทำ และการกระทำคือสิ่งที่สร้างผลลัพธ์ คนรวยรวยเพราะพวกเขามีวิธีคิดที่มองหาโอกาส มองระยะยาว และมองหาทางสร้างมูลค่าเพิ่ม ไม่ใช่มองหาวิธีรอดแค่วันต่อวัน พวกเขาไม่ใช้เวลาไปกับการบ่นหรือโทษโชคชะตา แต่ใช้พลังทั้งหมดในการคิดว่า จะทำยังไงให้วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน ถ้าคุณคิดแบบคนรวย คุณจะเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองทุกวัน ว่ามีวิธีไหนที่จะทำให้ทรัพยากรที่มีอยู่สร้างผลลัพธ์ได้มากขึ้น คุณจะเลิกมองว่าตัวเองเป็นเหยื่อของสถานการณ์ และเริ่มมองว่าตัวเองคือคนสร้างสถานการณ์ คนรวยมองเงินเป็นเครื่องมือสร้างโอกาส ไม่ใช่แค่รางวัลจากการทำงาน พวกเขามองเวลาว่าเป็นทรัพย์สินที่มีค่ามากกว่าเงิน เพราะถ้าใช้เวลาอย่างฉลาด เงินจะตามมาเสมอ พฤติกรรมของคนรวยชัดเจน พวกเขามักอ่านเรียนรู้และหาข้อมูลตลอดเวลาเพื่อขยายมุมมอง พวกเขาลงทุนทั้งในธุรกิจและในตัวเอง รู้จักกระจายความเสี่ยง และไม่กลัวการลองผิดลองถูก เพราะรู้ว่าทุกความผิดพลาดคือบทเรียนที่ซื้อด้วยราคา พวกเขาคิดว่าทุกปัญหามีทางแก้ และทุกความสำเร็จต้องใช้เวลาสร้าง ไม่ใช่โชคดีล้วนๆ ในทางตรงข้าม คนจนมักติดกับดักความคิดสั้นๆ มองว่าเงินที่ได้มาคือสิ่งที่ต้องใช้ให้หมด หรือใช้เพื่อตอบสนองความสุขทันที มองโอกาสว่าเป็นเรื่องของดวงและโชค มากกว่าการลงมือทำ พวกเขามักจะปฏิเสธสิ่งใหม่ เพราะกลัวเสียเวลา กลัวล้มเหลว และพยายามรักษาความสบายในปัจจุบัน แม้จะต้องแลกกับอนาคตที่เหมือนเดิม ความจริงแรงๆ คือ ไม่ใช่เพราะพวกเขาจนเลยคิดแบบนี้ แต่เพราะพวกเขาคิดแบบนี้จึงยังจนอยู่ ในเชิงจิตวิทยา คนรวยมักมี growth mindset คือเชื่อว่าทุกอย่างพัฒนาได้ผ่านการเรียนรู้และลงมือทำ ขณะที่คนจนติดอยู่กับ fixed mindset คือเชื่อว่าความสามารถและโชคเป็นสิ่งตายตัว เปลี่ยนไม่ได้ ความคิดสองแบบนี้จะกำหนดวิธีตอบสนองต่อความล้มเหลว ถ้าคุณมี growth mindset ความล้มเหลวคือข้อมูลให้ปรับปรุง แต่ถ้าคุณมี fixed mindset ความล้มเหลวคือหลักฐานว่าคุณไม่มีทางทำได้ ลองเปรียบเทียบสถานการณ์เดียวกัน ชายสองคนเริ่มจากเงินเก็บเท่ากัน 10,000 บาท คนแรกคิดแบบคนจน เอาเงินไปซื้อของฟุ่มเฟือยเพื่อให้ตัวเองรู้สึกดีทันที บอกตัวเองว่าจะเริ่มเก็บเงินใหม่เดือนหน้า แต่เดือนหน้าก็มีข้ออ้างใหม่ สุดท้ายเงินหมดเหมือนเดิมและไม่มีอะไรเหลือ ส่วนอีกคนคิดแบบคนรวย ใช้เงิน 10,000 นั้นไปลงเรียนทักษะใหม่ และใช้เวลาหลังเลิกงานสร้างรายได้เสริม จากรายได้เสริมกลายเป็นธุรกิจเล็กๆ ที่ขยายขึ้นเรื่อยๆ ผ่านไป1 ปี คนแรกยังอยู่ที่เดิม มีเงินพอแค่ใช้เดือนต่อเดือน ส่วนอีกคนมีทั้งทักษะ และรายได้ที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งที่เริ่มต้นด้วยต้นทุนเท่ากัน นี่คือความจริงที่หลายคนไม่อยากยอมรับ ความรวยหรือจนเริ่มที่สมองก่อนกระเป๋า ถ้าคุณยังคิดแบบเดิม ผลลัพธ์ก็จะยังเหมือนเดิม แต่ถ้าคุณเริ่มฝึกคิดแบบคนรวย มองหาโอกาส เรียนรู้ ลงมือ และกล้าลอง แม้จะพลาดบ้าง แต่ทุกการพลาดจะพาคุณเข้าใกล้ความสำเร็จ มากกว่าการไม่ทำอะไรเลย คุณต้องตัดสินใจ ว่าจะปล่อยให้ความคิดแบบเดิมถ่วงคุณไว้ หรือจะเปลี่ยนวิธีคิดวันนี้ เพื่อเปลี่ยนทั้งชีวิตในวันข้างหน้า 2. ใช้เงินซื้อเวลาไม่ซื้อปัญหา ลงทุนในสิ่งที่ช่วยให้คุณโต ใช้เงินซื้อเวลาหมายถึงการใช้ทรัพยากรทางการเงิน เพื่อลดขั้นตอนที่เปลืองเวลาและใช้พลังชีวิต เพื่อให้คุณมีเวลามากขึ้นไปทำสิ่งที่สร้างคุณค่าได้สูงกว่า ส่วนการไม่ซื้อปัญหาคือการใช้เงินโดยไม่ก่อให้เกิดความยุ่งยากภายหลัง เช่นไม่ซื้อของราคาถูกคุณภาพต่ำ ที่จะทำให้ต้องซ่อมหรือเปลี่ยนซ้ำ ไม่ลงทุนในสิ่งที่คุณไม่เข้าใจเพียง เพราะเห็นว่ามันถูกหรือกำไรเร็ว คนที่เข้าใจความหมายนี้จะมองเงินเป็นเครื่องมือ ในการเปิดทางให้ตัวเองเดินเร็วขึ้น ไม่ใช่เครื่องมือสร้างภาระ เวลามีค่ามากกว่าเงิน เพราะเงินคุณสามารถหาใหม่ได้ แต่เวลาที่เสียไปไม่มีวันย้อนกลับมา การใช้เงินซื้อเวลาจึงเป็นการลงทุน ที่ให้ผลตอบแทนสูงที่สุดในชีวิต เพราะมันทำให้คุณโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญจริงๆ และตัดสิ่งที่กินเวลาทิ้งไป ในทางกลับกันถ้าคุณใช้เงินซื้อปัญหา เช่นจ้างคนราคาถูกที่ไม่มีคุณภาพซื้ออุปกรณ์ที่ไม่เหมาะสม หรือตัดสินใจลงทุนในสิ่งที่คุณไม่เข้าใจเพราะราคาดี สิ่งเหล่านี้จะกินทั้งเวลาและพลังงานของคุณมากขึ้นในระยะยาว คนจนมักมองเงินสำคัญกว่าเวลา พวกเขาพร้อมเสียเวลามากขึ้นเพื่อประหยัดเงินเล็กน้อย เช่นเดินทางไกลเพื่อซื้อของถูกกว่าเล็กน้อย ทำทุกอย่างด้วยตัวเองแม้จะไม่ถนัด จนเสียเวลาไปหลายชั่วโมงโดยได้ผลลัพธ์ที่แย่ลง และยอมทนใช้ของคุณภาพต่ำ เพราะราคาถูกแม้รู้ว่ามันจะพังเร็ว ความจริงคือพวกเขามองไม่เห็นต้นทุนแฝงของเวลาและพลังงานที่เสียไป เพราะในใจเชื่อว่าถ้าเงินเหลือก็ถือว่าคุ้ม ในทางตรงข้ามคนสำเร็จมองเวลาเป็นสินทรัพย์อันดับหนึ่ง พวกเขาใช้เงินเพื่อจ้างคนเก่งมาทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ถนัด ซื้อเครื่องมือหรือบริการที่ทำให้ขั้นตอนเร็วขึ้น และปฏิเสธสิ่งที่ดูเหมือนคุ้ม แต่จริงๆ จะทำให้เสียเวลาในอนาคต พวกเขามีวิธีคิดว่าเงินใช้แล้วหาใหม่ได้ แต่เวลาที่เสียไปไม่สามารถซื้อคืนได้ นี่คือเหตุผลว่าทำไมพวกเขายอมจ่ายแพงกว่าถ้ามันทำให้ได้ผลลัพธ์เร็วกว่า และพวกเขาจะไม่เอาเงินไปแลกกับปัญหาที่จะกินเวลาชีวิตในภายหลัง ในเชิงจิตวิทยานี่เกี่ยวกับมุมมองต่อคุณค่าของเวลา คนที่ให้ค่ากับเวลาจะมีแรงจูงใจเลือกวิธีที่เร็วและคุ้มที่สุดในระยะยาว แม้ต้องลงทุนเงินเพิ่มแต่จะลดความเครียดและภาระในอนาคต ส่วนคนที่ให้ค่ากับเงินมากกว่า เวลาจะรู้สึกพอใจทันที ที่ได้ของราคาถูกหรือประหยัดค่าใช้จ่าย แต่ไม่คิดถึงผลกระทบที่ตามมา ความรู้สึกพอใจแบบนี้เป็นเพียงความสุขระยะสั้น แต่ต้องแลกด้วยความเหนื่อยและเสียเวลาระยะยาว ลองเปรียบเทียบสถานการณ์เดียวกัน ชายสองคนเริ่มทำธุรกิจขายอาหาร คนแรกลงทุนซื้ออุปกรณ์ราคาถูกคุณภาพต่ำ เพราะอยากประหยัดเงินเริ่มต้น เขาต้องซ่อมบ่อยทำอาหารช้าลงลูกค้ารอนาน และเริ่มหายไป เวลาส่วนใหญ่หมดไปกับการแก้ปัญหาแทนที่จะหาลูกค้าใหม่ ส่วนอีกคนใช้เงินมากขึ้นเพื่อซื้ออุปกรณ์คุณภาพสูง จ้างพนักงานที่มีประสบการณ์ และใช้ระบบจัดการร้านที่รวดเร็ว เขาใช้เวลาส่วนใหญ่พัฒนาสูตรขยายสาขาและทำการตลาด ภายใน1 ปีคนแรกยังอยู่ที่เดิมเหนื่อยมากและกำไรน้อย ส่วนอีกคนขยายกิจการได้หลายสาขา และเริ่มมีเวลาว่างมากขึ้นแม้ทำงานหนักในช่วงแรก นี่คือความจริงแรงๆที่หลายคนไม่อยากยอมรับ คุณไม่ได้จนเพราะไม่มีเงิน แต่เพราะคุณเอาเงินไปแลกกับสิ่งที่กินเวลา และพลังชีวิตของคุณ ถ้าคุณใช้เงินอย่างฉลาด มันจะซื้อเวลาคืนให้คุณ และเวลานั่นแหละที่จะสร้างเงินกลับมาได้หลายเท่า แต่ถ้าคุณยังใช้เงินซื้อปัญหา ต่อให้ทำงานทั้งชีวิต คุณก็จะเอาเวลาที่มีค่าไปแก้เรื่องเดิมๆ โดยไม่เคยมีโอกาสก้าวไปข้างหน้าจริงๆ 3. เก็บก่อนใช้ ใช้เพื่อโต วินัยการเงินสำคัญกว่ารายได้ เก็บก่อนใช้คือการจัดสรรเงินทันที ที่ได้มาให้กับการออมและการลงทุนก่อน ที่จะนำไปใช้จ่ายในสิ่งอื่น มันคือการให้ความสำคัญกับอนาคตมากกว่าความสุขชั่วคราว ต่างกับใช้ก่อนเก็บที่เอาเงินไปตอบสนองความอยากในปัจจุบันก่อน เหลือเท่าไหร่ค่อยเก็บซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็มักเหลือน้อยหรือไม่เหลือเลย เพราะธรรมชาติของมนุษย์เมื่อเห็นเงินอยู่ในมือ และยังไม่มีการกันไว้ ก็จะหาทางใช้มันออกไปอยู่ดี ใช้เพื่อโตหมายถึงการใช้เงินไปกับสิ่งที่สร้างรายได้ในอนาคต หรือเพิ่มมูลค่าให้ชีวิต เช่นลงทุนในทักษะใหม่ ซื้ออุปกรณ์ที่ช่วยทำงานได้เร็วขึ้น หรือเริ่มต้นธุรกิจ มันคือการใช้เงินเพื่อให้มันกลับมาหาเรา ในจำนวนที่มากกว่าเดิม ไม่ใช่การใช้เพื่อความพอใจชั่วคราว เหตุผลที่ต้องเก็บก่อนใช้เสมอ เพราะถ้าคุณรอเก็บทีหลัง มันแทบจะไม่มีโอกาสเกิดขึ้น ความจริงแรงๆคือคนส่วนใหญ่ไม่ได้จนเพราะหาเงินไม่ได้ แต่จนเพราะใช้เกินตัวและไม่เคยกันเงินเพื่ออนาคต พฤติกรรมแบบนี้จะสร้างวงจรที่ไม่มีวันจบ ใช้แล้วหาหาแล้วใช้จนสุดท้ายไม่มีทุนที่จะใช้ต่อยอด และเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินก็ต้องกู้หนี้ยืมสิน กลายเป็นใช้หนี้ไปทั้งชีวิต คนจนมักคิดว่าการเก็บเงินคือ สิ่งที่จะทำเมื่อมีเงินเหลือจากการใช้ พวกเขามองการออมเป็นเรื่องรอง และมองความสุขทันทีเป็นเรื่องหลัก ผลคือเงินไหลออกเร็วกว่าที่ไหลเข้า และไม่มีวันสร้างกองทุนหรือโอกาสใหม่ๆให้ตัวเอง ในทางกลับกันคนสำเร็จคิดต่างโดยสิ้นเชิง พวกเขาหักเงินเก็บทันทีที่ได้เงินมาเหมือนเป็นกฎตายตัว และจะใช้เงินส่วนที่เหลือให้พอเพียง พวกเขามองการออมเป็นการซื้อเสรีภาพในอนาคต และใช้เงินอย่างมีเป้าหมายเพื่อสร้างโอกาสใหม่อยู่เสมอ ตัวอย่างชัดเจนคือวอร์เรน บัฟเฟตต์ชายที่เริ่มจากครอบครัวธรรมดาไม่มีต้นทุนสูง แต่มีวินัยทางการเงินตั้งแต่วัยรุ่น เขาเก็บเงินทุกครั้งที่หาได้ และใช้เงินลงทุนตั้งแต่อายุยังน้อย พลังของการเก็บก่อนใช้และลงทุนต่อเนื่องทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลก ในขณะที่หลายคนที่เริ่มมีรายได้มากกว่าเขาในช่วงแรก กลับไม่มีอะไรเหลือในบั้นปลาย เพราะใช้ก่อนเก็บและใช้เพื่อความพอใจชั่วคราว ลองเปรียบเทียบสถานการณ์เดียวกัน ชายสองคนมีรายได้เดือนละ 20,000 บาท คนแรกใช้ก่อนเก็บซื้อของที่อยากได้ทันที ชวนเพื่อนกินข้าวหรูทุกสัปดาห์ พอสิ้นเดือนก็เหลือเก็บนิดหน่อยหรือไม่เหลือเลย ผ่านไป 5 ปีเขายังอยู่ที่เดิม ไม่มีเงินลงทุนหรือเงินสำรอง ส่วนอีกคนเก็บก่อนใช้หักเก็บ 20% ทุกเดือน และนำไปลงทุนในกองทุนรวม และเรียนทักษะเสริม รายได้ของเขาจากทักษะใหม่ และผลตอบแทนการลงทุนค่อยๆเพิ่มขึ้น ผ่านไป 5 ปีเขามีเงินก้อนใหญ่พร้อมใช้เริ่มธุรกิจ และธุรกิจนั้นสร้างรายได้มากกว่างานประจำหลายเท่า นี่คือความจริงที่ทำให้หลายคนต้องคิดใหม่ คุณไม่ได้จนเพราะหาเงินได้น้อย แต่เพราะคุณใช้ก่อนเก็บ และใช้ไปกับสิ่งที่ไม่ทำให้โต ถ้าคุณเปลี่ยนมุมมองให้เงินเป็นเมล็ดพันธุ์ เก็บมันไว้และใช้มันปลูกต้นไม้ที่ออกผลในอนาคต คุณจะมีผลไม้ให้กินทั้งชีวิต แต่ถ้าคุณเอาเมล็ดไปกินตั้งแต่วันนี้ วันหน้าคุณจะไม่มีอะไรให้เก็บเกี่ยวเลย และนั่นคือเส้นแบ่งชัดเจนระหว่างคนที่ไปไกลขึ้นเรื่อยๆ กับคนที่ติดอยู่ที่เดิมตลอดชีวิต 4. สร้างหลายทางรายได้ อย่าพึ่งแค่ช่องทางเดียว การสร้างรายได้หลายทางไม่ใช่เรื่องหรูหราสำหรับคนที่มีทุนเยอะ แต่มันคือเรื่องจำเป็นของคนที่อยากมีชีวิตมั่นคงจริงๆ การพึ่งพารายได้เพียงช่องทางเดียว ก็เหมือนการยืนอยู่บนขาเดียว คุณอาจยืนได้ในช่วงแรก แต่ถ้าโดนผลักเพียงครั้งเดียวก็ล้มทันที รายได้ทางเดียวทำให้คุณฝากความมั่นคงของทั้งชีวิตไว้ กับปัจจัยที่คุณควบคุมไม่ได้ เช่นเศรษฐกิจตกงานป่วยหรือธุรกิจเจ๊ง ความจริงแรงๆคือไม่มีใครสนใจว่าคุณเคยทำงานหนักแค่ไหน ถ้าวันหนึ่งคุณไม่มีเงินจ่ายค่าใช้จ่ายพื้นฐาน ชีวิตก็จะถอยหลังทันที การสร้างรายได้หลายทางดีกว่าการมีทางเดียว เพราะมันกระจายความเสี่ยงและเพิ่มโอกาสในการเติบโต สมมติว่าคุณมีงานประจำเป็นรายได้หลัก แต่คุณยังมีธุรกิจออนไลน์ ลงทุนในหุ้นหรือกองทุน และมีรายได้จากการขายสินค้าหรือคอนเทนต์ เมื่อรายได้หนึ่งตกลง อีกทางก็ยังช่วยพยุงชีวิตไว้ได้ และถ้าหลายทางโตพร้อมกัน ชีวิตคุณจะพุ่งไปข้างหน้าแบบก้าวกระโดด เหตุผลที่ไม่ควรพึ่งทางเดียว เพราะโลกเปลี่ยนเร็วเกินไป อาชีพที่มั่นคงเมื่อ10 ปีก่อนอาจไม่เหลืออยู่ในวันนี้ คนจนมักติดอยู่กับความคิดว่างานเดียวก็พอขอให้มันมั่นคง พวกเขายอมแลกเวลาและแรงกายทั้งหมดไปกับช่องทางเดียว โดยไม่สร้างทางเลือกสำรอง ผลคือเมื่อรายได้นั้นหายไป ก็ต้องเริ่มจากศูนย์ ในขณะที่คนสำเร็จมองรายได้ เหมือนแม่น้ำหลายสายที่ไหลมารวมกัน พวกเขาไม่เคยปล่อยให้ตัวเองอยู่ในจุดที่รายได้หยุด เพราะมีปัญหาช่องทางเดียว โรเบิร์ต คิโยซากิผู้เขียนหนังสือพ่อรวยสอนลูก คือหนึ่งในตัวอย่างที่ชัดเจน เขาไม่ได้เริ่มจากครอบครัวร่ำรวย แต่สร้างรายได้จากหลายทางพร้อมกัน ทั้งการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ธุรกิจ และการสอนการเงินส่วนบุคคล ผลคือแม้ตลาดอสังหาจะตก หรือธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งชะลอตัว เขาก็ยังมีรายได้จากทางอื่นรองรับ ทำให้ไม่ต้องพึ่งเพียงเส้นทางเดียวเหมือนคนส่วนใหญ่ ลองเปรียบเทียบสถานการณ์เดียวกัน ชายสองคนเริ่มทำงานประจำในบริษัทเดียวกัน รายได้เท่ากัน คนแรกใช้เวลาหลังเลิกงานพักผ่อนเล่นโซเชียล ซื้อของฟุ่มเฟือยไม่สร้างรายได้เสริม คนที่สองใช้เวลาหลังเลิกงานเรียนรู้การขายของออนไลน์ และเริ่มทำเพจให้ข้อมูลเฉพาะด้าน จนเริ่มมีคนติดตามและรายได้เสริมจากการขายโฆษณา ผ่านไป 5 ปีเศรษฐกิจตกบริษัทปลดพนักงาน คนแรกตกงานทันทีไม่มีรายได้ และต้องเอาเงินเก็บมาจ่ายค่าใช้จ่ายทุกเดือนจนหมด ส่วนอีกคนแม้เสียงานประจำ แต่รายได้จากธุรกิจออนไลน์ที่สร้างมาคู่กันทำให้เขายังอยู่ได้ และยังมีเวลาขยายธุรกิจเต็มตัว นี่คือความจริงที่หลายคนไม่อยากยอมรับ คุณไม่ได้ปลอดภัยเพราะงานมั่นคง แต่คุณปลอดภัยเพราะคุณมีหลายแหล่งรายได้รองรับ การสร้างรายได้หลายทางคือ การสร้างเกราะป้องกันชีวิต และยิ่งเริ่มเร็ว โอกาสที่คุณจะมั่นคงและอิสระในอนาคตก็ยิ่งสูง ถ้าคุณยังพึ่งพาทางเดียวอยู่ คุณกำลังฝากทั้งชีวิตไว้กับความหวังและโชคชะตา แต่ถ้าคุณเริ่มสร้างหลายทางตั้งแต่วันนี้ คุณจะเป็นคนกำหนดเส้นทางชีวิตของตัวเองอย่างแท้จริง 5. ให้คุณค่าก่อนรับค่าแรง คนที่ได้เงินเยอะคือคนที่แก้ปัญหาได้มาก ให้คุณค่าก่อนรับค่าแรง คือการโฟกัสที่การสร้างประโยชน์ผลลัพธ์ และผลงานที่จับต้องได้ ก่อนที่จะคิดถึงเงินตอบแทน มันคือการสร้างความเชื่อมั่น ให้คนจ้างหรือคนร่วมงานเห็น ว่าคุณคือคนที่สร้างผลลัพธ์จริง และผลลัพธ์นั้นมีมูลค่ามากพอที่เขาจะเต็มใจจ่าย หรือจ่ายมากกว่าที่ตกลงกันไว้ด้วยซ้ำ ต่างกับการรับค่าแรงก่อนให้คุณค่า ซึ่งคือการมองงานเป็นเพียงการแลกเปลี่ยนเวลาตามชั่วโมงหรือวัน โดยไม่สนว่าผลงานจะเกินความคาดหวังหรือไม่ วิธีคิดแบบนี้อาจทำให้ได้เงินเร็วในระยะสั้น แต่ไม่สามารถสร้างความน่าเชื่อถือ หรือโอกาสเติบโตในระยะยาว เหตุผลที่ต้องให้คุณค่าก่อน เพราะโลกนี้จ่ายแพงให้คนที่แก้ปัญหาได้ และสร้างผลลัพธ์จริง ไม่ได้จ่ายให้คนที่เพียงรอเงินเดือนครบกำหนด เมื่อคุณให้คุณค่าก่อน คนอื่นจะเห็นศักยภาพและอยากร่วมงานกับคุณต่อ ซึ่งจะนำไปสู่โอกาสที่ใหญ่ขึ้น และรายได้ที่สูงขึ้นโดยไม่ต้องร้องขอ ตรงกันข้าม ถ้าคุณเอาแต่ถามว่าจ่ายเท่าไหร่ ก่อนที่จะถามว่าผมช่วยอะไรได้บ้าง คุณจะถูกมองเป็นคนที่ทำเพื่อเงินอย่างเดียว และไม่มีใครอยากฝากอนาคตหรือโอกาสไว้กับคุณ คนทั่วไปมักคิดว่าค่าจ้างต้องมาก่อน พวกเขาไม่อยากทำอะไรเกินหน้าที่เพราะคิดว่าไม่คุ้ม ไม่ได้เพิ่มเงินทันที แต่คนสำเร็จมองต่าง พวกเขารู้ว่าการให้มากกว่าที่รับ เป็นการลงทุนในชื่อเสียงและโอกาสในอนาคต ยิ่งคุณให้คุณค่ามากเท่าไหร่ โอกาสที่คุณจะได้ค่าตอบแทนสูงขึ้นก็ยิ่งมากเท่านั้น ตัวอย่างชัดเจนคือโฮเวิร์ด ชูอดีต CEO สตาร์บัคที่เติบโตจากครอบครัวฐานะยากจน เขาเริ่มจากการทำงานในบริษัทเล็กๆ โดยโฟกัสที่การสร้างไอเดียและเพิ่มคุณค่าให้บริษัท แม้บางครั้งไม่ได้รับเงินเพิ่มทันที แต่สิ่งที่เขาได้คือโอกาสและการมองเห็นจากผู้บริหาร ผลคือเมื่อถึงเวลาที่สตาร์บัคต้องการผู้นำ เขาได้รับเลือกเพราะผลงานและวิธีคิด ไม่ใช่เพราะจำนวนปีทำงานหรือเงินเดือนที่เคยได้ ลองเปรียบเทียบคนสองคนที่เริ่มทำงานในตำแหน่งเดียวกัน คนแรกทำตามหน้าที่แปะๆ ไม่ทำเกินกว่าสัญญา เขามองว่าหน้าที่เขามีแค่นั้น เงินเดือนไม่เพิ่มก็ไม่เพิ่มผลงาน อีกคนทำงานเกินความคาดหวังทุกครั้ง เสนอวิธีปรับปรุงงาน แก้ปัญหาที่ไม่มีใครขอให้ทำ และช่วยทีมให้ได้ผลลัพธ์ดีกว่าเดิม แม้ไม่ได้ค่าจ้างเพิ่มทันที แต่ใน1 ปีเขาได้เลื่อนตำแหน่ง และเพิ่มรายได้2 เท่า ส่วนคนแรกยังอยู่ที่เดิม และบ่นว่าไม่มีโอกาส นี่คือความแตกต่างที่ชัดเจน ระหว่างคนที่ให้คุณค่าก่อนรับค่าแรง กับคนที่รอรับก่อนแล้วค่อยให้ ความจริงแรงๆคือ ไม่มีใครอยากจ่ายแพงให้คนที่ทำแค่ขั้นต่ำ คุณค่าที่คุณให้ก่อนคือ สิ่งที่จะกำหนดว่าอนาคตคุณจะอยู่จุดไหน ถ้าคุณเริ่มให้มากกว่าที่คนคาดหวัง วันนี้คุณอาจไม่ได้ค่าตอบแทนทันที แต่คุณกำลังสะสมเครดิตศรัทธาและชื่อเสียง ที่จะเปลี่ยนโอกาสเล็กๆ ให้กลายเป็นจุดพลิกชีวิตในอนาคต แต่ถ้าคุณยังยืนยันจะรับก่อนให้ คุณก็จะติดอยู่ที่เดิม เพราะโลกนี้ให้รางวัลกับคนที่สร้างคุณค่า ไม่ใช่คนที่รอรับเงินก่อนค่อยทำงาน ถ้าคุณชอบเนื้อหาสาระแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ช่องสมองไม่หยุดโตด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ